สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะพามากินฮานาบิชาบูบุฟเฟ่ค่ะ บุฟเฟ่299 บาทนะคะฮานาบิชาบูบุฟเฟ่นะคะจะอยู่ถนนสุขสวัสดิ์ค่ะ เลยบิ๊กซีพระประแดงไปหน่อยนึงนะคะ ร้านนี้นะคะอมมากินได้แบบได้บ่อยๆ และไม่เคยเบื่อเลยค่ะ เคยมารีวิวไปแล้วนะคะ ร้านนี้นะคะ มาอีกก็แบบ อดไม่ได้นะคะ จะต้องถ่ายไปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ ว่าร้านนี้น่ากินขนาดไหนนะคะ เนี่ยนะคะ คือเราอะสามารถที่จะกินทุกอย่างได้ทั้งแบบเขาเรียกว่าไม่อั้นเลยนะคะ รวมถึงเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มก็มีหลากหลายนะคะ มีชาเขียวเก๊กฮวย น้ำอัดลมนะคะ แล้วผักก็สดๆค่ะที่นี่นะคะ แล้วในส่วนของน้ำซุปนะคะ ก็เลือกได้ด้วยนะคะ ว่าจะเป็นซุปต้มยำซุปสารพัดเลยนะคะ นี่หมูชีสค่ะ ข้างในเป็นชีส นี่ก็น่ากินนะคะ นี่ก็อร่อยมากเลยค่ะ น่ากินไหมคะ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ที่นี่ 299 บาท อันนี้ปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกยักษ์นะคะ เนี่ยทุกอย่างที่เห็นอะจะกินเท่าไหร่ก็ได้นะคะ กินได้ไม่อั้นเลย นี่หม้อน้ำซุปก็แบ่งเป็น2ซีกนะคะ ร้านนี้นะคะ ห้องแอร์ด้วยนะ 299 บาทนี้อยู่ในห้องแอร์ด้วยนะคะ แล้วเครื่องดื่มก็แบบว่าฟรีนะคะ ไม่ต้องไปเสียค่าเครื่องดื่มเพิ่มนะคะ ดูกุ้งนะคะ ตัวโตๆเลยค่ะ อาหารเขาสดนะคะ อาหารสดมากค่ะที่นี่นี่ดูกุ้งนะคะ กุ้งนี่แค่เอาง่ายๆนะคะ โอ้คิดว่าแค่กินกุ้งก็คุ้มแล้วอ่ะ คือไม่ต้องกินอย่างอื่นนะ เพราะ 299 บาทนี้เรายังซื้อกุ้งกินยังแบบ ยังได้นิดเดียวเองอ่ะ โอ้ แต่เรามากินที่นี่คือเราแบบกินได้แบบ กินได้กี่สิบตัวก็กินไปเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ แล้วชอบน้ำจิ้มมากเลย แล้วก็มีนี่ด้วยค่ะ ซูชินะคะ นี่ก็ได้ไม่อั้นเลยเหมือนกันค่ะ แล้วเราก็หยิบตักเองได้เลยนะคะ ไก่หมักซอสหม่าล่า อุ้ยมีสารพัดเลยค่ะ เกี๊ยวนะคะ เบคอนนะคะ เยอะมากค่ะที่นี่ เต้าหู้นะคะ จะหยิบกี่อันก็หยิบไปได้เลยนะคะ พวกเส้นๆก็มีค่ะ คนชอบเส้นก็ต้องชอบเลยค่ะ หลายเส้นเลยค่ะ ส่วนไข่นี่ก็หยิบไปได้เลย จะกี่ฟองก็กินไปเลยค่ะ และที่เด็ดสุดนะคะ คือที่นี่มีเสน่ห์ตรงน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มฮานาบินะคะ เป็นสูตรเฉพาะของที่ร้านนี้นะคะ ไม่เหมือนที่อื่นและโอรับประกันความอร่อยค่ะ น้ำจิ้มฮานาบินะคะ น้ำจิ้มฮานาบิเนี่ยค่ะ เป็นเสน่ห์ที่โอชอบมากๆเลยของที่นี่นะคะ คิดถึงค่ะ เวลาไม่ได้มาหลายวันก็อยากจะมากินอีกนะคะ เนี่ยร้านนี้นะคะโอ้กินกับเขามาตั้งแต่เขาเปิดร้านใหม่ๆตั้งแต่หลายปีที่แล้วนะคะแล้วก็ถ้ามีโอกาสมาแถวย่านถนนสุขสวัสดิ์นะคะโอก็จะต้องหาโอกาสมากินอยู่เรื่อยๆค่ะร้านนี้นะคะฮานาบิชาบูบุฟเฟ่นะคะท่านผู้ชมคะมาแถวถนนสุขสวัสดิ์นะคะพอเจอบิ๊กซีพระประแดงนะคะก็ขับรถเลยมาอีกสักประมาณ500เมตรนะคะก็ถึงแล้วค่ะร้านนี้อยู่ริมถนนเลย นะคะอาหารสดๆนะคะ แล้วก็ใช้เวลากินนะคะเขาก็ให้เวลาเราเต็มที่นะคะ299 บาทเนี่ยใช้เวลาคือ2ชั่วโมงนะคะทานได้2ชั่วโมงก็โอเคเนาะ ในส่วนของผลไม้นะคะนี่ข้าวโพดนะคะข้าวโพดก็สดๆนะคะหวานเลยค่ะเขาก็มีผลไม้ให้ด้วยนะคะเครื่องดื่มฟรีผลไม้ฟรีนะคะ นี่สดๆเลยนะคะ เป็นร้านโปรดของโอเลยนะคะร้านนี้มารีวิว ไปแล้วนะคะเคยรีวิวร้านนี้ไปแล้วนะคะแล้วก็แบบอยากจะให้ท่านผู้ชมได้แบบมาชมภาพกันอีกนะคะจะบอกว่าแบบชอบมากจริงๆค่ะร้านนี้นะคะมาแถวถนนสุขสวัสดิ์นะคะแวะมานะคะแล้วจะต้องชอบและติดใจเหมือนโอนะคะฮานาบิชาบูบุฟเฟ่นะคะติดถนนสุขสวัสดิ์เลยค่ะ มีโอกาสแวะเวียนมานะคะ